วันที่ 22 มิถุนายน 2557 เวลา 13 นาฬิกา ผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 มอบหมายให้ นายนุกูลชูนุ้ย รองผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 ไปตรวจเยี่ยมและพบปะพูดคุย กับคณะนักเรียนของโรงเรียนบ้านสุไหงโกลก ในระหว่างที่กำลังศึกษาวิชาธรรมศึกษา ณ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ในความอุปถัมภ์ของกรมการศาสนา โรงเรียนบ้านสุไหงโกลก เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกจัดขึ้น ทั้งนี้ นายอภิชาติขาวสุริจันทร์ ผอ.โรงเรียนบ้านสุไหงโกลก ได้ให้การต้อนรับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการมีศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นั้น ก็เพื่อให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 ได้เรียนรู้ถึงเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชากระทู้ธรรม วิชาธรรม วิชาพุทธ วิชาวินัยของระดับธรรมศึกษาทั้ง 3 ระดับ ก็คือชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก โดยจะมีการเรียนการสอนในทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2517 จากนั้นก็จะมีการสอบเพื่อรับใบประกาศนียบัตรธรรมศึกษาส่วนกลาง จากสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ซึ่งตั้งอยู่ณอาคารหอสมุด มหามกุฏราชวิทยาลัย หน้าวัดบวรนิเวศวิหาร ถนนพระสุเมรุ เขตพระนคร กรุงเทพ